เสียงถอนหายใจของหลี่ย่าหลินไม่ได้ทำให้เย่เฉินคิดมากเกินไปเกี่ยวกับแง่มุมนี้ แต่เขารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลในทันที ในสายตาของหลี่ย่าหลิน อีกฝ่ายมีความสามารถที่จะแข่งขันกับพ่อแม่ของเขาได้แล้ว สิ่งแรกที่เขาคิดคือ ในเมื่ออีกฝ่ายแข็งแกร่งขนาดนี้ เขาจะยังหาเซียวชู่รานเจอได้หรือไม่ ในความเป็นจริง หลี่ย่าหลินเองก็ไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เมื่อเห็นว่าในบรรดาคนอย่างเขา เขารู้จักแค่พ่อและแม่ของเย่เฉินเท่านั้น แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่า พ่อและแม่ของเย่เฉินยังมีชีวิตอยู่ เย่เฉินอดถอนหายใจไม่ได้ สารวัตรหลี่ อีกฝ่ายสร้างม่านควันไว้มากมาย แถมยังทิ้งเบาะแสทั้งจริงและเท็จไว้อีกตั้งเยอะ เราจะสืบสวนยังไงต่อไปดีล่ะ หลี่ย่าหลินเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงถามเขาว่า อาจารย์เย่ ท่านจำเป็นต้องตามหาคุณนายเย่จริง ๆ หรือ เย่เฉินหลุดปากออกมา แน่นอน ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันต้องตามหาเธอให้พบ หลี่ย่าหลินยิ้มและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องกังวลมากเกินไป ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยคุณค่อยๆ ไขเบาะแสทีละเล็กทีละน้อย จนกว่าคุณจะพบคุณนายเย่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่เฉินก็รู้สึกโล่งใจมากขึ้น เมื่อทราบถึงลักษณะนิสัยและความสามารถของเขา เขาก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เมื่อพูดเช่นนี้ ฮูสตันและเมลเบิร์นอยู่ห่างกันเกือบ 15,000 กิโลเมตร เครื่องบินของอันเจียต้องลงจอดและเติมน้ำมันระหว่างทาง ดังนั้นจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 17 หรือ 18 ชั่วโมงจึงจะถึง เย่เฉินเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องสืบสวนคดีนี้อย่างไร และเนื่องจากหลี่ย่าหลินไม่ได้มา เขาจึงทำได้เพียงเริ่มต้นด้วยวิดีโอวงจรปิดอย่างงุ่นง่าม โดยพยายามตรวจสอบการเคลื่อนไหวของถังซีไห่ แต่ถังซื่อหายกลับระมัดระวังมากกว่าที่เย่เฉินคิดไว้มาก ประการแรก วิดีโอเฝ้าระวังทั้งหมดในโรงพยาบาลใช้งานไม่ได้ ทางโรงพยาบาลระบุว่า สาเหตุที่ทำให้วิดีโอหยุดทำงาน คือคอมพิวเตอร์ในห้องคอมพิวเตอร์ติดไวรัส และฮาร์ดไดรฟ์ของวิดีโอเฝ้าระวังทั้งหมดเสียหายทำให้แทบจะกู้คืนข้อมูลไม่ได้เลย ประการที่ 2 วิดีโอจากกล้องวงจรปิดรอบโรงพยาบาล ถูกเล็งเป้าหมายและทำลายทิ้ง มีคนใช้ปืนลม ยิงกระสุนตะกั่วจนเลนส์กล้องแตก หรือสายส่งสัญญาณของกล้องขาด กระสุนตะกั่วชนิดนี้ จุดระเบิดด้วยแก๊สอัด และไม่มีดินปืน จึงทำให้มีเสียงน้อยมากเมื่อยิง แม้ว่าพลังของปืนจะไม่แรงเท่าปืนจริง แต่มันก็แทบไม่มีแรงถีบกลับเลย หากใช้ร่วมกับปืนลมความแม่นยำสูงและศูนย์เล็ง มันสามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไป 200-300 เมตร ได้อย่างแม่นยำ ปืนประเภทนี้ถูกกฎหมายในหลายประเทศ และมีปริมาณมากกว่าปืนจริงมาก เกษตรกรจำนวนมากใช้ปืนประเภทนี้ ในการล่าหนูและหมาป่าในระยะ 100 หรือ 200 เมตร การยิงทะลุกระโหลกหนูสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยกระสุนนัดเดียว และแน่นอนว่าการหักเลนส์หรือสายเคเบิลก็ไม่ใช่ปัญหา นอกจากนี้พื้นที่ครอบคลุมและมุมของกล้องเอง มักจะไม่กว้างพอ ดังนั้น ตราบใดที่ผู้ก่อเหตุรู้ตำแหน่งและระยะห่างการกระแทก ด้านข้างก็แทบจะไม่สามารถจับภาพได้ เมลเบิร์นมีขอบเขตการเฝ้าระวังน้อยกว่าเมืองใหญ่ ๆ ของจีนมาก และไม่มีการเฝ้าระวังข้ามพื้นที่ในหลายพื้นที่ ด้วยเหตุนี้ตำรวจก็ไม่สามารถหาพยานหรือเบาะแสใด ๆ ได้ ขณะที่เย่เฉินกำลังสูญเสีย ถังซีไห่ก็ออกเดินทางจากสนามบินพอร์ตเฮดแลนด์และมุ่งหน้าสู่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นแล้ว เช่นเดียวกับตอนที่เขาเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียครั้งนี้ เขายังคงเข้าสู่สนามบินผ่านช่องทางพิเศษ ที่จัดเตรียมโดยอันเชิงซี และออกไปโดยตรงด้วยเครื่องบินขนส่งชนิดพิเศษ การออกจากประเทศแบบนี้ทำให้ถังซื่อหายสามารถซ่อนที่อยู่ของเขาได้เกือบทั้งหมด การหาตัวเขาไม่ได้ด้วยการหาเบาะแสเพียงอย่างเดียว หากไม่สามารถหาคนสำคัญและขอเบาะแสจากเขาได้ ก็คงจะตกอยู่ในความมืด ขณะเดียวกัน ณ ศาลาทองเมืองเกียวโต วัดแห่งนี้ซึ่งโด่งดังมากในญี่ปุ่น ปัจจุบันปิดบริการโดยสิ้นเชิงแล้ว โดยปกติแล้ววัดคินคาคุจิจะมีการบูรณะปีละครั้งหรือสองครั้ง แต่ส่วนใหญ่งานบูรณะจะไม่ใหญ่มาก เป็นเพียงการทาสีใหม่ ปิดทอง และซ่อมแซมบางส่วน ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่คืนเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในครั้งนี้ วัดคินคาคุจิได้ประกาศว่าอาคารหลายแห่งมีอายุมากและอยู่ในภาวะอันตราย จึงจำเป็นต้องทำการปรับปรุงครั้งใหญ่ และจะปิดบริการอย่างน้อย1 เดือนครึ่ง อันเชิงซีได้เข้ามาตั้งรกรากที่นี่ในเวลานี้